พามาดูบิสกิต ซี สอง ลดทอน damage ห้าเป้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะทำให้เรายืนง่ายมากขึ้นขนาดไหน ช่วยได้เยอะไหม และจำเป็นต้องทำ ซี สอง ขนาดไหน สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Seven Knights Re:Birth ของดีสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมแล้วไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้น UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันบนระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถเล่นได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม และไม่อยากเปิดทิ้งไว้กลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ก็จะสามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจแนะนำผมแนะนำเป็น เอ็ม วี ไอ พี แต่สเปคก็จะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบเกือบสามเท่า เอ็ม วี ไอ พี จะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่า ใครสนใจสามารถดาวน์โหลด UgPhone ได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปเลยนะครับบิสกิตถือว่าเป็น key หลักสำคัญในการเล่นเกือบทุกคอนเทนต์สาย พี วี อี ด้วยความที่ว่าเขามีเปิด buff เพิ่มความเสียหายแก่บอส เพิ่มอัตราจุดอ่อน เป็นค่าที่สำคัญมากๆที่จะทำให้เรา boost damage ได้มากยิ่งขึ้น เขาเป็นตัวที่ค่อนข้างครบครันนะครับ โจมตีพื้นฐานก็ยังลดความเสียหายจาก monster ที่สร้างได้ด้วยถ้าเราอัปเกรด skill นะ ยิ่งเป็นในส่วนของ Passive Skill นะครับ ยังลดพลังป้องกันเนี่ยสำคัญจะอยู่ที่ ซี สอง จะมีผลลดทอนเพิ่มขึ้น แต่ถ้าไป ซี หก ได้บอกเลยว่าจะค่อนข้างสุดทางนะครับในการเล่น ส่วนใหญ่แล้วตัวนี้จะได้จากการไม่ว่าจะเป็นเปิดสุ่มรวมตัวละครระดับตำนานเราก็สามารถรวมแลกได้โดยใช้ตำนานแบบพิเศษ หรือจะเป็นกระดานหมากรุกเซเลนาอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับโดยเลือกบิสกิตหรือจะเป็นในส่วนของ raid เวลาเราเคลียร์ถึง raid ชั้นที่ สิบสอง จบก็จะมีบิสกิตมาให้เราเติมซื้อ โดยรวมแล้วหาไม่ได้ยากก็ขึ้นอยู่กับดวงของเราเนี่ยแหละ แล้วก็งบประมาณงบเยอะทำ ซี หก ได้ งบน้อยก็ไปลุ้นตู้เรียกอัศวิน หรือเซเลนากระดานหมากรุก ด้วยความที่ว่าเขาเป็น key หลักในการลง raid อยู่แล้ว ก็เดี๋ยวให้ดู damage ที่เราได้รับและโดนก่อน โดยใช้บิสกิต ซี หนึ่ง เอาจริง ซี หนึ่ง กับ ซี ศูนย์ ไม่ได้ต่างกันนะครับ ซี หนึ่ง เนี่ยจะเพิ่มพลังป้องกันของเขา ซึ่งก็จะไม่เกี่ยวโยงกับตัวละครอื่นๆ อ่ะเรามาดูนะครับกับบอสวัวก่อน บอสวัวเนี่ยหรือบอส raid โดยส่วนมากเขาจะสร้าง damage แบบหมู่ใช่ไหม อ่ะอันนี้โดน หกร้อยเก้าสิบ นะครับ อันนี้ หนึ่งพันสองร้อย ด้าน damage ติดบล็อกก็จะโดนลดลงอยู่แล้วนะครับ เป็นปกติ อันนี้ skill ที่สองนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เอสปาดาโดนอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวดู skill นี้ครับ เป็นหิน skill นี้จะค่อนข้างแรงนะ หนึ่งพันหกร้อย แบ็กโหลดโดน หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ คราวนี้เรามาดูไฮด้านะครับ ด้วย บิสกิต ซี หนึ่ง เหมือนกัน จะให้ดู damage ที่เราโดนก่อน ก่อนที่เราจะอัพขึ้น ซี สอง ว่ามีความต่างขนาดไหนเนาะ อ่านะครับ เปิด buff ไป แล้วก็โดนนะครับ ลดพลังป้องกันนะครับ หนึ่งพันสามร้อย ตัวหน้าโดน เก้าร้อย นะครับ เดี๋ยวคราวนี้เปิด buff เพิ่มพลังป้องกัน ก็จะให้ดู auto skill แบบปกติเลยนั่นแหละนะครับ โดนพิษดอกละ เจ็ดร้อย นะครับ ประมาณ ในเมื่อเรารู้ว่า damage ที่เราโดนประมาณนี้แล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลามาก เราก็มาทำการอัปเกรดกันเลยดีกว่า ข้ามขีดจำกัดไปนะครับ กว่าจะได้มายากอยู่เหมือนกันนะ อ่า บิสกิต ซี สอง นะครับ เปิดผลของ passive วัวชั้นที่ สิบสี่ นะครับ ก็ดู skill แรกของเขาก่อน ปิ้ว อ่า อยู่ประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย นะครับ ส่วน skill หินลงหัวเนี่ย เขาไม่ใช่ ห้าเป้านะครับ ก็เลยไม่ลด จะลดเฉพาะ damage ห้าเป้า พวก skill ใหญ่ๆ พวกเนี้ย ปึ้ม นะครับ นี่ อยู่ที่ เจ็ดร้อย เก้าร้อย ลดไปเยอะไหม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บอกเลยว่าตัวละครยืนได้ง่ายขึ้นมากๆแน่นอนนะครับ แต่ถ้าลงหัวหินซ้ำๆก็เรียบร้อยเหมือนกัน skill หินนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย จาก หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ประมาณนั้นหายไปเยอะเลยนะครับ ยืนง่ายขึ้นเลยไหม นอกจากเราจะซวยโดนซ้ำๆ <laughs> แล้วก็ที่เหลือก็อาจจะต้องไปทำ damage ให้เพียงพอนะครับ
บทเพลงแห่งการรักษา
เราก็ตีไปเลยแล้วกันนะ ชั้นที่ สิบสี่ อาจจะต้องยืนนานนิดนึงนะครับ ปกตินี่ยังสู้ไม่ได้นะครับ damage ขาด อันนี้เดี๋ยวลองดูว่าจะสามารถจบได้หรือไม่ หลังจากที่เราอัพบิกิตไปแล้ว แต่ปกติถ้าเราตีผ่านแล้วเรา set skill ยังไง โอกาสที่เราจะสู้ได้ก็จะค่อนข้างสูงอยู่ดีนะครับ เพราะว่าจะมีลดทอน damage จากตรงนี้ช่วยเสริมเพิ่มเข้าไปนะครับ ฉีดไปก่อน เอส พี เต็มเรื่อยๆ มีฮิลจากลีน่าอีก แล้วก็ฉีดอีกหนึ่งดอก ไปเยี่ยงเข้าไปครับ เบานิดนึงนะครับ เอสปาด้า ซี สอง ของไม่ค่อยดี ไม่ได้จัดของสักเท่าไหร่ ตึ๊บ อ่ะ ผมฮิว แล้วค่อยเปิด buff แล้วค่อยไปฮิวอีกทีหนึ่ง สองพันสามร้อย ปกติโดนตรงนี้นี่คืออาจจะ สามพัน นะครับ บอกเลยว่ามีดับดิ้นแน่นอน แล้วก็จะฮิวเสริมไปอีกที่หนึ่งนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราไปใช้ skill ของ Back Road นะครับ Back Road Back Road
น่ารำคาญ ตายซะให้หมด
ปึ้ม ดูก่อน อ่ะ น่าจะได้อยู่
ในนาม
ฉีดไปหนึ่งที่นะครับ เราก็ ตีเข้าไปครับ
พิพากษา
มาดู raid ไฮด้ากันต่อนะครับ หลังจากที่เรามีบิสกิตแล้วจะเป็นยังไง ชั้นที่ สิบห้า นะ จากที่เราโดนพวกพงพวกพิษนี่ skill แรกหลักพันนะครับ จะลดไหม อ่ะ อันนี้ skill นี้เราโดนเหลือแค่ เก้าร้อย นะครับ ลูซี่โดนประมาณ เจ็ดร้อย แล้วก็ skill ที่สองนี่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ เจ็ดร้อยมั้ง เจ็ดร้อย นะครับ อ่าอันนี้เหลือ ห้าร้อย ลดลงไปเยอะเลย ของจริงนะครับบิสกิต ลองฉีดดูหน่อย skill รัดคออัมพาตป้าบเข้าไป หนึ่งพัน ที่เหลือก็แค่เราอัพ skill เสริมเพิ่ม หรือไปอัพ skill ของบิสกิตเพิ่มนะครับ ก็จะลด damage เพิ่มมากขึ้นอีก ผมว่าเดือดเลย เพียงเท่านี้นะครับ คุ้มค่าแน่นอน พ่นพิษมา ยืนง่ายขึ้นเยอะนะครับ มีช่วงเวลาที่ heal ได้ skill ได้ ฉะนั้นถ้าใครสามารถทำบิสกิต ซี สอง ได้ทำนะ กดกระดานหมากรุกเซเลน่าจะใส่ในตัวละครปรารถนา หรือเราจะเติมแพ็กเกจหลังจากผ่านชั้นที่ สิบสอง ไปก็ได้ รีบอัปเกรดดาวยังไงก็ได้ใช้อยู่ดีนะครับ ยิ่งเป็นในพวกปราสาทกิลอะไรพวกนี้นะครับโดน damage ห้าเป้า ตัวนี้จะทำให้เรายืนได้ง่ายมากขึ้นมากๆ อัพ skill ให้หมดก็ดีเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะ skill ที่หนึ่งกับการโจมตีพื้นฐานสำคัญแบบมากๆเลยของดีนะครับ ก็พามาให้ดูเปรียบเทียบว่า damage ที่ลดไปเยอะไหม แต่ไม่ใช่ว่าการโจมตีปกติของเขาจะลดนะ จะลดแค่การโจมตี ห้า เป้าหมายนะครับ หรือพวก skill หมู่อะไรแบบนั้นนะ พวกนั้นอาจจะลด skill ใหญ่ๆ หวังว่าจะมีประโยชน์กันสักเล็กน้อย เจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับ ของจริงดีมากบิสกิต ซี สอง